ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่ ราคาไม่แพงผ่อนสบายสบายลองแวะมาชมที่โครงการสยามนิเวศสาม ตอนนี้โครงการมีบ้านเหลือเพียง ยี่สิบ หลังสุดท้ายเท่านั้นนะครับ หน้าบ้านกว้าง ห้าจุดแปด และ หก เมตร เป็นบ้าน สอง ชั้นนะครับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และมีพื้นที่ใช้สอยให้มากถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตร ตอบรับครอบครัวใหญ่ ๆ ได้สบายในราคาที่จับต้องได้ และทางโครงการได้แถมห้องครัวขนาดใหญ่ พื้นที่ใช้สอย สิบสามจุดสี่ ถึง สิบสามจุดแปด ตารางเมตรมาพร้อมกับปล่องดูดควันและที่พิเศษกว่านั้นคือส่วนครัวไทย มีฐานรากคือเสาเข็มตัวไอที่ตอกพร้อมกับเสาเข็มตัวบ้าน หมดปัญหากังวลเรื่องพื้นทรุดจากตัวบ้าน หรือผนังครัวแตกแยกจากตัวบ้าน ช่วยให้ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าจากการต่อเติมห้องครัวเองถึง สองแสน สามแสน บาท และนี่ก็เป็นบริเวณชั้น สอง ของตัวบ้าน กว้างขวางสะดวกสบายมากเลยนะครับ และโครงการบ้านสยามนิเวศสามยังตั้งอยู่บนทำเลที่เดินทางสะดวก ท่านสามารถใช้เส้นทางลัดสู่ถนนเส้นหลัก เส้นรอง ซอยสำคัญอื่นๆ อีกหลายช่องทางเลยนะครับ มีบริการขนส่งสาธารณะ เช่นวินมอเตอร์ไซค์ รถตู้สาธารณะ รถสองแถวสาธารณะ และรถเมล์ประจำทาง เพื่อเดินทางต่อถึงใจกลางเมือง ซอยประชาสามัคคีหรือซอยกระทิงแดง ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในซอยที่มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต มีร้านค้ารายล้อมอยู่มากมายเลยนะครับ อาทิเช่น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มินิบิ๊กซี โลตัส เซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ มอ และมีตลาดสดมากกว่าหนึ่งแห่งนะครับ เช่นตลาดสดกระทิงแดง และยังมีอีกหนึ่งตลาดนะครับที่ใหญ่มากๆเช่นกัน ชื่อว่าตลาดสยามไนท์มาร์เก็ต ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามโครงการบ้านสยามนิเวศสามเลยนะครับ สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ เช่นสำนักงานขนส่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ตลาดประชาอุทิศ บิ๊กซีประชาอุทิศ เก้าสิบ ตลาดมารวย โรงเรียนสารศาสตร์ วัดชังเลืองภาวนาราม วัดชมนิมิตร โรงพยาบาลบางจาก สำนักงานเขตทุ่งครุ ตอนนี้โครงการสยามนิเวศสามมีบ้านเหลือเพียง ยี่สิบ หลังสุดท้ายนะครับ พบกับโปรโมชั่นพิเศษสุดช่วงนี้จากโครงการ ฟรีค่าธรรมเนียมโอน แถมเหล็กดัดมุ้งลวด แถมปั๊มน้ำแรงดันคงที่ และแทงน้ำดอสนะครับ หมดปัญหาน้ำไหลเอ่ยชั้น สอง และยังแถมแอร์ห้องนอนห้องใหญ่ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ รีบไปจับจองกันได้ที่โครงการบ้านสยามนิเวศสาม ดำเนินโครงการโดย บริษัทสยามส่งเสริมการเคหะจำกัด ติดต่อเข้าชมโครงการได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็น โทรเลยที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สอง และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด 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 ศูนย์ สอง ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่โครงการบ้านสยามนิเวศสาม